สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ เห็นไหมครับ ความสูงต่ำของแท่นเครื่องตัวใหม่กับแท่นเครื่องตัวเก่าเนี่ย มันต่างกันนะครับ มันทำให้ เวลาเรา สตาร์ทรถแล้วเข้าเกียร์ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะมีการสั่นสะท้าน ขึ้นมาที่คอนโซลนะครับมันไม่นิ่มนะครับมันไม่เหมือนกับการสั่นของ เครื่องที่มีปัญหานะครับแต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งขวาเนี่ยขาดเลยนะครับ ตามมาเลยครับผม อาการของรถสั่นมันแยกได้หลายอย่างนะครับ คันนี้เป็นแบบนี้ก็คือ มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ต นะครับเครื่อง CD56 นะครับ อาการของเขาคือเวลาเราใส่เกียร์ D หรือว่าเกียร์ถอยหลังหรือว่าเกียร์ R นะครับ มันจะสะท้านมันจะสั่นทั้งคันเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าผมติดเครื่องแล้วผมใส่เกียร์ R และเกียร์ D นะครับ ตัวของน้ำ ที่อยู่บนกระปุกเนี่ยมันจะมีการกระเพื่อมนะ ซึ่งการสั่นเนี่ยมันทำให้เราหงุดหงิดมากนะครับมันไม่เหมือนการสั่นของเครื่องที่มีปัญหานะครับแต่ว่ามันเป็นการสั่นของ ยางแท่นเครื่องที่มันทรุด และก็ฉีกขาดนะครับ ซึ่งในการเปลี่ยนยางแท่นเครื่องนะครับ เราต้องหา อะไรมา ลองเครื่องไว้นะครับเพราะว่าเราจะต้องมีการยกเครื่องขึ้นไปนะครับถ้าเกิดเราไม่มีเครนยกเครื่องหรือว่าห้อยยกเครื่องนะครับเราต้องใช้แม่แรงนะครับในการดีดตัวของ ตัวเครื่องยนต์ให้มันลอย ขึ้นไปเพื่อจะทำการถอด ยางแท่นเครื่องออกไปนะครับตัวของ มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ต เนี่ย ยางแท่นเครื่องมันเนี่ย จะคล้ายๆกับ มิตซูบิชิ ไททันนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ยจะรู้สึกน้อยนะครับ เพราะว่าในการโหลดของเครื่องยนต์ที่เป็น เกียร์ธรรมดาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกน้อยกว่า การโหลดของเกียร์ออโต้นะครับ จะสังเกตได้นะฮะยางแท่นเครื่องที่ผมถอดออกมานะครับ ฝั่ง ซ้ายมือนะครับเป็นยางแท่นเครื่องเก่าฝั่งขวามือเป็นยางแท่นเครื่องใหม่ ความสูงต่ำเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเพราะว่ามันทรุด เวลาเราใช้งานมานานๆเนี่ยยางมันจะค่อยๆทรุดตัวลงไปนะครับ เมื่อการทรุดตัวลงไปเนี่ย ความนิ่มนวลในการให้ตัวเวลา เครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องหรือว่าเครื่องยนต์มี โหลดหรือว่ามีการใช้กำลังไม่ว่าจะเป็นการเข้าเกียร์ถอย หรือว่าเกียร์ดีเนี่ย มันจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ย มีการสู้กันกับตัวของยางแท่นเครื่องนะครับมันก็จะมีการสะบัด หรือว่ามีการสั่นสะท้านขึ้นมานะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับว่า รถของเพื่อนๆเนี่ย มีการสั่น แบบเหมือนในคลิปไหมนะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยมันสั่นมากเลยนะครับยิ่งตอนเช้าเนี่ย แทบจะแบบสะเทือนถึงคอนโซลเลยนะไม่ว่าจะเป็นตอนเปิดแอร์แล้วก็ตอนเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ วิธี test เนี่ยก็คือการเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเป็นเกียร์ที่มีกำลังค่อนข้างที่จะสูงสุดเลยนะฮะเกียร์ถอยหลังนะเกียร์เดินหน้าเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะเกียร์ถอยหลังเนี่ยมันจะออกอาการออกฤทธิ์เดชมากกว่าเพื่อนเลยนะวิธี test ของผมนะครับซึ่งยางแท่นเครื่องเนี่ย ถ้าเป็นของแท้เนี่ยเนื้อยางเขาจะมีความนิ่มนวลมากนะฮะแต่ถ้าเป็นของ เทียบเนี่ย หรือของไม่แท้เนี่ยมันจะ ยางแท่นเครื่องมันจะแข็งมากนะครับ ไม่เหมาะสมกับเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้เนี่ยต้องเป็น ยางแบบนิ่มนวลนะครับเกียร์ธรรมดาเนี่ยโอเคนะฮะต้องแข็งเข้าไว้นะครับเพราะว่า ยิ่งขาซิ่งเนี่ยมันออกตัวแรงๆเนี่ยถ้าเอายางนิ่มเข้าไปเนี่ย มันอยู่ได้ไม่นานนะมันต้องแข็งหน่อยนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพอมันทรุดได้เต็มที่เนี่ยมันก็จะมีการ ฉุดกระชากของเครื่องยนต์นะครับเพราะอย่าลืมนะครับเวลาเราเร่งเครื่องแต่ละครั้งเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีการขยับ นะครับขยับ ไปมานะครับเพราะว่า เครื่องยนต์มันมีกำลังในการที่จะถ่ายกำลังของเครื่องยนต์เนี่ย ไปสู่ชุดเกียร์นะครับแล้วก็ไปสู่ชุดเฟืองท้ายฉะนั้นถ้ายางแท่นเครื่องไม่ดีเนี่ยมันก็ให้การขับขี่ที่ ไม่นิ่มนวลเท่าไหร่นะครับผมมีคำถามจาก FC ถามมาว่าเราจะเปลี่ยนยางแท่นเครื่องข้างเดียวได้ไหมเอาข้างที่มันขาดนะครับเราก็เปลี่ยนออกนะครับส่วนข้างไม่ขาดเราไม่เปลี่ยนได้ไหมนะครับ คำตอบที่ได้เนี่ยควรจะ เปลี่ยนทั้งสองข้างนะครับเพราะว่า ไอ้ฝั่งที่มันไม่ขาดเนี่ยมันทรุดนะมันทรุดตัวลงไปนะครับความสูงต่ำของเครื่องยนต์เนี่ย มันไม่ดีนะครับมันมีส่งผลด้วยนะฮะสมมุติถ้าเราปล่อยให้มันแบบ ทรุดลงไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เราไม่เปลี่ยนนะครับ สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือตัวพัดลมนะตัวพัดลมของเครื่องหรือว่าฟรีปั๊มของเครื่องเนี่ย มันจะไปฟาดโดนกับบังลมนะฮะบังลมอันนี้ระวังด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันทรุดลงไปเยอะๆนะฮะแล้วก็มันแบนลงไปเยอะๆเนี่ย ผมเคยเจอก็คือมันทรุดลงจน มันไปติดกับตัวเหล็กโครงเหล็กนะครับ แต่มันไม่หลุดออกมานะฮะก็แปลกดีเหมือนกันแต่ว่าตัว พัดลมเนี่ยมันไปฟาดโดนกับตัวบังลมนะครับ ซึ่งตอนที่เรา ขับรถและตกหลุมเนี่ยเครื่องยนต์มันจะมีการ ขยับตัวขึ้นลงนะครับมันก็จะไม่อยู่ตรงกลางของตัวบังลมนะครับทำให้ตัวใบพัดลมเนี่ยไปกระทบกับตัว บังลมนะ ทำให้ตัวพัดลมเนี่ย แตกหักได้นะครับที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือเศษของใบพัดลมเนี่ยมันก็จะไปกระทบกับตัวของหม้อน้ำทำให้หม้อน้ำได้รับความเสียหายขึ้น ตัวนี้คือยางแท่นเครื่องที่ผมเปลี่ยนออกไปซ้ายขวาเลยนะครับ ซ้ายขวาผมก็เปลี่ยนให้มันเท่ากันนะแล้วก็เปลี่ยนตัวของ ยางแท่นเกียร์ด้วยมันจะได้แมทกันนะครับ ซึ่ง หลังจากนั้นก็มีการ start test ทดสอบนะดูนะครับ มันจะนิ่งขึ้นเลยนะมันจะนิ่งขึ้นนะอันนี้คือเปลี่ยน ยางแท่นเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบระหว่าง ยังไม่เปลี่ยนกับเปลี่ยนนะครับว่า ขวดน้ำ ที่วางไว้เนี่ยมันนิ่งขนาดไหนนะครับ อันนี้ก่อนเปลี่ยนนะครับก่อนเปลี่ยนมันจะมีการ กระเพื่อมของน้ำนะครับว่ายางแท่นเครื่องมันมีปัญหานะครับ ครับถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์ก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ ออกความคิดเห็นมาใต้คลิปนะครับว่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรส่วนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่กด ติดตามหรือกด Subscribe นะครับก็รบกวนนิดนึงนะครับกดติดตามนะ เพื่อจะได้ เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานนะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะอย่าลืมนะฮะ เพื่อจะได้รับข่าวสารหรือว่าคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ท้ายที่สุดผมขอบคุณนะครับในการรับชมเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้สวัสดีครับผม